สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่สู่เกม Friday Night Funkin' อีกแล้วนะครับ เล่นมาทุกวันแล้วนะครับไม่รู้เบื่อ ไหมนะครับ แต่วันนี้เป็นอีก mod หนึ่งนะครับ เป็น mod ที่ รวบรวม ทุกตัวละครในเกมนี้ แล้วก็ mod ต่างๆด้วย เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค มาแล้วนะครับผม มีอยู่หลายเพลง นะครับ ซึ่งผมจะเล่นตั้งแต่เพลงเอื้อลงมาเลยนะครับ เล่นน่าจะประมาณ 4 เพลงนะครับ เพลงเอื้อก่อนเลย อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ เพื่อการโหลด นะครับ เพราะตัวละครเยอะ มองดูปกติใช่ไหมฮะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนี่เป็นสกายผมนะ ซึ่งเป็น mod รวมทุกตัวละครนะ อันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเคยดูใน YouTube ผ่านๆตากันมาบ้าง <laughs> ไม่คิดว่าจะทำไปเป็น mod ออกมานะ พ่อเมื่อกี้แม่เป็นเซนไป โมนิก้า วิตตี้ฮะ ก่อนในนี้น่าจะเป็นสกายแล้วก็แฟนเก่าของบอยเฟนนะฮะ เท็กซ์ ตัวไหนไม่รู้จักอาจจะแบบไม่ได้พูดอะไรมากนะฮะ พี่โข น่าจะแอนนี่นะ ฮะจำชื่อไม่ได้เหมือนกันตัวนี้ อันนี้กาเซโล ผู้สร้างเดียวกันนะฮะ ไม่ชี ว้าวจบไปแล้วนะฮะสำหรับเพลงเอื้อ เป็นการต่อเลยครับพี่น้อง อาจจะลดนานนิดหนึ่งนะไม่มาแล้ว เพลงกันไวมาก อาจจะเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่า มันลองเล่นดูสนุกหรือเปล่าซึ่งสนุกจริงครับมาเพลงกันต่อเลย พาไปตัวหนึ่ง คุณพ่อฮะ เสียงก็เป็นตัวละครนั้นด้วย คุณแม่ พี่โข รุ่นพี่ฮะ กาเซโล แอนนี่ มั้ง ซาดี้ ไม่ได้เจอหน้านานมาก โอ้โหเสียงสคิดกับปั๊มนะฮะ ลิตตี้ ต่อไปเป็นใครเนี่ย แครอคู่นี้ต้องมา แม่เชียโอ้โห เสียงใส ต่อไปรับแน่นอนไม่ต้องสืบ ว่าต้องมาคู่กัน เสียงแต่ละคนจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะสไตล์ตัวเองนะครับผมนะก็มาใส่ในเพลงคือว่าสุดยอดมากคนทำ mod นี่คือน่าจะใช้เวลาทำโคตรนานเลย อันนี้แฟนเก่าของบอยเฟนนะครับ ไม่เคยเล่น mod นี้เหมือนกัน น่าจะเป็น mod เก่าเหมือนกันสกายกดแล้ว มีร้องด้วย ทริกกี้ยังมา เฮกซ์ คือตัวปิดเลยฮะ โอเคเดี๋ยวต่อไปอาจจะเป็นเพลงของกาซิโลใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลยฮะ ลดนานนิดนึง นะครับเพราะตัวละครมันเยอะ โอเคมา กาเซโร่นะครับ ทุกคนน่าจะผ่านตาคลิปวิดีโอพวกนี้มานี่คือ ตัวละครจะ สลับเปลี่ยนกันไประหว่างท่อนนะครับผมนะ ฟังชิวๆไปนะครับเหมือนที่อยู่ใน YouTube Girlfriend มาเองเลย คุณพ่อของ Boyfriend นะครับน่าจะใช่ แม่ของ Boyfriend แล้วก็ Girlfriend นะครับ
Oh no.
ไอ้เหี้ยตัวซอนิกเป็นมีมนี่ว่ะ โอ้โหมาเพียบเลย ไอ้ที่อยู่ที่เป็นตัวเราเนี่ยเป็นคนสร้าง mod นะครับผม มารวมมิสหายแฟนเก่าทาบิแล้วก็ใครไม่รู้ชื่อเหมือนกัน มิกุนะครับ เฮกซ์มาทุกรอบ ไม่มีเฮกซ์ไม่ใช่ mod นี้แน่ พิโคเอพิโกลบ วิตตี้นะครับมาทุกรอบ อากุติมา กับปีอะ สกายมาอีกแล้ว แต่ผมไม่รู้ตัวหัวสีชมพูตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ เซมไปน่าจะเพลงสองที่โกด แทงแมน ว้าว ชอบมอนนี้มากเลย ต่อไปนะครับมอสกายผมนะเพลงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับเพลงที่4ไป มันกันไปนะ โอเคมา มาครับ ลูกชายนะ กาเซโล บริกาเวอร์ชันโกนะ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็น เซมไปเวอร์ชันเพลง3แต่เป็นร่างของเซมไปเอง โอ้โกเฟน มาเลยโอ้โหมาเยอะ อันนี้มาเยอะ ชาร่านะครับ น่าจะใช่ มาซีแซนของเรา เพลงมันเข้ากับนายมากเลยแซน โอ้วิตตี้เพลงโบลิสติก อาโกติ เวอร์ชันโกนะ มิกุ โอ้โห เสียงคือสุดยอด พี่เฮกซ์อีกแล้ว โอ้โหเสียง พี่ทาบิ แรงรวมแฟนเก่าชัดเลยแล้วมาเจอกัน ทอด พี่ทอมของเรา เย้ เย้จบไปแล้วนะครับจากนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเจอกัน คลิปหน้านะครับ
นายกเมืองไทยพูดมาได้ไงคำว่านะจ๊ะ คนจนจะตายอยู่แล้วนะ คำว่านะจ๊ะพูดมาทำไม เรื่องของโควิด เรื่องเศรษฐกิจไม่คิดแก้ไข ตีหนึ่งยังสั่งล็อกดาวน์เมืองไทยนี่มันอะไร